วิธี ถอนกล้า
ที่สอนกล้าค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ เมื่อตัวมวนแต่ว่า
<laughs>
กับไปต้นวัวสิ
เทคเนี่ยเนาะ
สอนแล้วต้องเตะนะคะ ไม่เตะไม่ได้ <laughs> มันเหมือน
เตะปั๊บ
มันเหมือนใส่ขี้หวกนั่นแหละ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่กิน
ที่ด้วยนะ
ไม่ใส่ขี้
ทำไมต้องเตะครับ
เตะให้ขี้ตมมันออกค่ะ
เตะคิดตัว
อืมเดี๋ยวท่วงเดี๋ยวท่วง มันสิแดด
ถ้าไม่เตะขี้ตมมันไม่หลุดด้วย
สมัครน้อยๆโทรศัพท์กับผู้สาวสุด
<laughs>
<laughs> ต้องสั่นนำนะ ถ้าไม่สั่นง่ามันไม่ออก <laughs> มีผ่าผอม
นี่
ไม่เห็นงานเมาไอ้มึง
เอาเฮียงานเหมาด้วย
งานเมาด้วยเนี่ย
นี่
นี่งานเมาเมาด้วยเนี่ย เมื่อเดียวได้สามร้อยคนเนื้อนี่
งานในวันนู้น
รายวันเนี่ยแม่
อะไรวัน
รายวันของพรลงกันวะ
นี่คือไรวัน มันยืนกันยากที่ไรวัน
ส่งอยากขาดแน่
เออเส้นขาด เรียกให้ละเอียดพร้อมดิ งากับพี่มั่งให้พร้อมดีไรวัน
มันจะโดน
ยืน
เฮ็ดยังเนียบแม่
เงียบไรวันนี่เงียบหลาย เมาในคุณภาพบ่มีปริมาณ
เน้นปริมาณอย่างเดียวเด้อ
ปริมาณ